สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้ก็อาจจะเห็นหน้าตาตรงนี้แปลกๆนิดนึงนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ใช่หน้าตาของเกมอะไรอย่างนี้เนาะนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาของแอป Binance นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดกล่องนะครับของตัวเกมที่เป็น NFT นะครับคำว่า NFT เนี่ยก็คือเวลาที่เราเล่นเกมเกมนั้นแล้วเนี่ยนะครับ มันจะสามารถที่จะเอาเงินจริงๆนะครับผมแลกเป็นเงินจริงๆได้นะครับผมก็ตัวแอป Binance เนี่ยมันจะมีการแจกกล่องอยู่นะตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ มีแอปนี้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถทำตามผมได้เลย เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยบางคนอาจจะเข้าแอป Binance แล้วหน้าตาอาจจะไม่เป็นแบบนี้เนาะนะครับให้เรากดเข้ามาตรงรูปที่เป็นรูปคนนะครับตรงนี้นะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วก็มากดเปลี่ยนตรงนี้ครับผมเนี่ย Binance ตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ครับ Binance Live ตรงนี้นะครับผมก็กดตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะนะครับหน้าตามันนะครับผมนี่ฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้เนาะนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปลี่ยนนะมันก็จะได้มาเป็นแบบหน้าตาแบบระดับ Binance Pro ขึ้นมานะครับแบบนี้เลยนะทีนี้ในส่วนของการรับกล่องเนี่ยเรารับยังไงนะครับเมื่อเราเข้ามาหน้าตาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาแบบนี้นะเลื่อนค้างลงมาแบบผมเลยนะครับเนี่ยพอเลื่อนมาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะตอนแรกเนี่ยจะไม่เห็นแบบนี้เหมือนผมนะครับเนี่ย MOBOX Game นะครับอันนี้แหละนะครับคือเกมที่เขากำลังมีการแจกกล่องอยู่นะครับผมซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยเข้ามาก็จะยังไม่เจอเนาะนะครับแล้วก็ตัวแอปเนี่ยมันจะมีการบังคับให้ทำการล็อกอินนะโดยการใช้ Gmail ของเราที่เราสมัครเป็นของแอป Binance อยู่แล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราเลื่อนลงมานะครับเราก็จะเห็นไอ้เต้าตรงนี้ครับ MOBOX Game ตรงนี้เนาะนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับผมเนี่ยฮะมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีการแจกในส่วนของตัวอวตารก่อนนะครับนี่ฮะแบบนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือผมได้แล้วนะครับก็มันจะเป็นการแจกแบบสุ่มมาให้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการกดรับในส่วนของตัวอวตารเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้นะแล้วก็กด go ไปนะครับจะสังเกตเห็นว่ามีเกมเนี่ยฮะ MOMOWorld อะไรตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้แหละที่เขากำลังแจกอยู่นะครับแล้วก็มีเกมอื่นๆด้วยนะครับผมเนี่ยฮะตามนี้นะครับแต่ว่ามันยังไม่มาเห็นไหมมันขึ้นว่าศูนย์นะครับเนี่ยตรงนี้นะ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ลงทุนตรงนี้นะครับคือเกม NFT เนี่ยมันจะต้องมีการลงทุนก่อนนะครับหรือบางเกมอาจจะมีแบบให้เล่นฟรีๆนะแต่ว่าถ้าเกิดจะเอามาแลกเป็นเงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบใช้เวลานานมากนะครับแต่ถ้าเราลงทุนแล้วเนี่ยเรามาเข้ามาเล่นเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีการแบบว่าถอนทุนได้เร็วกว่านะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำการลงทุนอะไรทั้งนั้นนะครับอันนี้มาแนะนำแค่การเปิดกล่องเฉยๆเนาะต่อไปเนี่ยให้เรากด go เข้ามาครับตรงนี้นะครับผมนี่กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เรามาทำการเปิดกล่องแบบนี้ครับผมนี่เห็นปะก็เราจะต้องใช้เวลารอในส่วนของการเปิดกล่องตรงนี้นะครับ5หรือ6วันเนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหมมันจะมีระยะเวลานับถอยหลังอยู่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้เรากดเข้ามาที่ตรง ticket ตรงนี้ก่อนนะครับนี่ฮะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็ ให้เรามาใส่ในส่วนของรหัสตรงนี้ครับ รหัสของผมเนี่ยจะเป็นอันนี้นะเนี่ยครับ ตัวนี้เลยนะครับ9184201นะครับผมถ้าเกิดว่าเราใส่รหัสของคนที่แนะนำไปแล้วเนี่ยเราจะได้ ticket มาฟรีๆอีกอันหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้เปิดนะครับผมนะใส่รหัสผมเข้าไปนะครับ9184201นะครับผมสำหรับคนที่ ใช้แอป Binance อยู่แล้วเนาะนะครับตามนั้นนะครับทีนี้ กลับมาที่ตัวกล่องอีกทีหนึ่งนะครับตัวกล่องเนี่ยนะฮะมันจะมีการสุ่มให้เรานะว่าเราจะได้ ในส่วนของพวกเขาเรียกเป็นตัวละครหรือเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยกด preview ได้นะครับในตรงนี้นะถ้าเกิดเราเปิดนะเนี่ยครับปุ๊บนี่มันจะมีแจกแบบนี้ครับเรียกว่าเป็นตัวละครแล้วกันนะครับมีระดับบอกอยู่อันนี้เป็น uncommon นะครับผม แล้วแต่ดวงนะว่าเราจะเปิดได้อะไรนะครับนี่ preview ใหม่ นี่ฮะเห็นไหม uncommon อีกแล้ว นี่มันจะมีระดับ common uncommon ระดับ epic นี่ฮะแบบนี้ระดับ epic จะมีการแบบว่า ขึ้นเป็นแบบนี้เป็นจอบนะครับน่าจะเป็นการขุดแหละนะครับเนี่ยขุดได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับประมาณนี้นะแล้วก็มีอีกระดับ rare นะครับนี่ฮะแล้วแต่ดวงนะว่าเราจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือระดับ rare นะครับก็จะขุดน้อยลงมาหน่อยส่วนตัว uncommon กับ common ก็จะได้น้อยนิดนึงเห็นไหมฮะตามนี้นะครับผม ในส่วนของคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการเข้ามากดรับเข้ามาเปิดตรงนี้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้เนาะนะครับผมก็ประมาณนี้แหละนะครับคลิปเสร็จแล้วนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับรอต่อไปนะครับอีก5วันกว่าๆนะครับผมโอเคคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมลองศึกษากันดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนของเกม NFT นะครับบอกเลยว่าถ้าเกิดเราเล่นเกมถูกที่ถูกจังหวะนะครับคุณรวยเลยนะครับผมโอเคแค่นี้ไม่แนะนำเยอะนะครับไปละสวัสดีทุกคนครับ